ดูกล้องหน่อยแล้วชูสองนิ้วหน่อย
แน่นอน
ถ่ายแล้ว
สุดยอด
มิงมิงโย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แรมแรมจากไหนอยากกินด้วยอ่ะ
สุดยอดมากครับตอนนี้
ดูไม้ดิ
ทุเรศมากเลยไป
พูดจริงว่ะมึงต้องเอาถ้วยมาถ่ายที
โอ้โหพี่
ไม่ใช่ตรงนี้มั้ง
ถ้วย
ผมขอบอกกันถ้วยนะ
โอ้โหถ้วย
โอ้โห
ถ้วย
กระเป๋าไม่หรู
นี่คนมีแจกมาอย่างนี้เลยนะถ้วย
นี่มันกล่องไข่บาทชัด
ให้ประกอบเอง
เดี๋ยวก่อนนะข้างไหนวะข้างนี้นะ
โอ้โห
กลัวแล้วเปิดมา
แล้วเนี่ย
อย่างลก
เป็นชิปเลยไม่ใช่
เนี่ย
ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ครับ
กว่าจะกว่าจะประกอบได้เนี่ย
มาคือมัน
ไปพี่พี่ต้องประกอบแล้วล่ะตอนเนี้ย
เนี่ย
ๆพี่พี่ที่อื่นนะพี่เขาเดิน
เออ
เฮ้ย
ถ้าจะประกอบ
ตรงนี้เลย
สักช็อตสักช็อต
ช็อตพี่
ประกอบ
อ่ะถือไว้
ไม่ต้องตรงนี้ก็ได้
อ่ะเนี่ยได้ประกอบประกอบแค่นี้แล้วกัน
ปีกกับปีกเฮ้ยปีก
โอ้โห
ปีกกับพี่
มันลึกมากเลยนะ
ไงครับพี่เลี้ยง
แพ้เลย
ได้ข่าวว่ามือมือเน่าครับตอนเจอ ยู เอส เอ ถ้ามือไม่เน่านี่เจอเป็นแชมป์โลกป่ะครับ
โอ้มืออย่างนั้นเล่นไม่ได้อ่ะ
โอ้โหกล่าวว่าแชมป์โลกเลยไหมฮะถ้าเกิดมือไม่เน่าตอนนั้น
ก็น่าจะนะ เฮ้ยมันไอ้นั่นมันไม่เก่งเลยเว้ยจริงๆ
ไม่เก่งเลยเหรอคูโด้นะ
ญี่ปุ่นมันแพ้ญี่ปุ่นมาไอ้
อ๋อ ยู เอส นะ
ฉันที่แพ้มาก่อนเว้ย
เออเออเออ
อะไรอีกบอกให้เอาใบนี้มาทำไมถ้าไม่บอกให้เอาเต่ามาก็ได้แชมป์แล้วไงเออมันเป็นให้มาอย่างนี้เลย
อ้าวก็มึงเอาพี่เอาคุณกลับมา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
พี่พิง
เห็นแล้วขาสั่นเห็นแล้วขาสั่น
พี่พิง
กัปตันทีมกัปตันทีมเลยนี่กัปตันทีม
ลูกค้าติดต่อมาแล้วไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยเหรอ
เท่าไหร่วะ
เอาหน้า
ขายแล้วเว้ย
โอ้โหนัดคุยส่วนตัวราคาด้วย
ใบนี้มันทำอะไรได้
ตีใครตาชนะเลย
ก็ตีชนะก็ถอดมิวเวอร์เลเป็นจอมเวทก็ชนะ
โอ้
เล่นไม่
นี่ดูดิคนเขามารอ
นี่ถ่ายเร็วเร็วกัปตันทีมเลยเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ดีดีดี
ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายก็จะถ่ายหมูถ่ายหมูไปเลย
ปีกมันยากถ่ายรูปไกลหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปวางไว้ร้านบอลแล้วถ่ายใหม่
เออนี่แชมป์แชมป์ที่สามนะที่สามโลกปีนี้สองพันสามคุณเพ้งนะฮะ
กินอะไรก่อนเนี่ย
คนดังของเรา
ก็ได้อะ
วันนี้ผมได้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว